ไฟนี้ก็จะคุมเก้ากนกหน่อยนะครับเพราะว่าทุกวันที่5ไม่ได้ชนะหลายไฟแล้ว ครับก็อยากให้น้องโดนหน่อย เพราะว่าอ่อนแอนอ่อนแอนมาก เร็ว เร็วเร็วชกลมชกลม เดี๋ยวฮึบสูงฮึบฮึบแน่นแน่นฮึบมา ฮึบสอง
เนี่ยเขาขึ้นรายการ
ฮึบฮึบเดี๋ยวแป๊บนึงพักอยู่พักอยู่ชกลม อันนี้ลองดู ลองดู ลองก่อนลองก่อน นี่ครับคนจีนนะครับเนี่ยพูดไทยไม่ค่อยได้
พูดภาษาจีนไม่ได้เลย
โอเค มา เดี๋ยวไป เฮ้ยมา สอง เย็บมา เฮ้ยมาเย็บมาเอา เย็บแล้วเอาเลย คุณลองนะเย็บปุ๊บเอา ไม่ใช่เย็บแล้วกดจะเตะไปแล้วเขาไปเขาไม่หนีแล้ว เอา สอง เตะแล้วอย่าเตะเตะแล้วอย่าเตะ มา ไป มา แรง เร็วเลย ไป มามา สองแล้วสอง มาเร็วอีก ช้าช้า เตะเป้าช้าไปช้า เร็วหน่อยเร็วหน่อยเร็วหน่อย เร็วเลย มา มา เฮ้ย ทีมา ปึ๊บเฮ้ยลูกเก่งอีกแล้ว ถีบแต่หน้าถีบแต่หน้า เอา เฮ้ยสอง สามเร็วเร็วเร็วมา หายใจแรงหายใจแรงถีบมา เอา ช้าดิช้า กันมามา เร็วนี้เร็วนี้ ไม่ต้องย่อตัว ปรับปรับหน่อยมา มา มา หมุนออกมา หนึ่งสอง ไม่ใช่ขวางหน้าเขาแล้วเราไปก้ม เขาไม่ช่วย แขนหักเลย พอ ตัวนี้ช่วย มาเอาห้าทีแล้ว ทีมส้ม นั่นยิงนั่น มาสี่มันแล้ว ฟันฟันมาฟันมาฟันมาที ทีมส้ม บังเก็บมือครับ บังบังบัง บังเข้า เก็บมือบ้างเวลาเราเหนื่อยบัง มา เร็วเลยเร็วเลยเร็ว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 มา เร็วเนี่ย เร็วเนี่ย สองแล้วสองมา ที่มัน ห้าทีขึ้นสุดลงสุด ต้องซ้อมแบบนี้ ไม่ใช่เขี่ยขากันไปเขี่ยขากันมาเวลาปั้ม ได้ยังไปกินน้ำ
การันตี เทรนเนอร์ฟิตเปรี๊ยะ
เอาละจริง ก็ต้องคุมน้องหน่อยนะครับเพราะว่าจะมันเตะเป้าแล้วก็ยิ้ม ตายแบบนี้อ่ะจะชนะใครอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะ
ขึ้นไปไหว้ครูจับเชือกกับปากเขียวแล้ว จับเชือกกับปากเขียวเลยมันต้องมีฮึดหน่อย เอาฝากเชียร์เก้ากนกด้วยครับเจ้า